อันนี้ธงที่สามบ่นี่ฮะ
แม่นตรงที่สาม
ป้าคุณหลายบ่อนแท้อันนี้
บอนที่ว่าข้อยถ่ายเลี้ยงงัวมื้อนั่นแหละ
โดยโดย
เจ้าเคยไปแล้วบ่ฟังนะ
ยังบ่เคยยังมีอีกบ่
อ่า มันจะอยู่โซนฝั่ง
ยันแต่บ่งบ่ได้ยันหยังเอาออกให้ในเด้อ
ถ้ามันจับฮะ
โดย
<laughs>
ข้อยเป็นคนที่ย่านบ่งไหน
แม่นบ่
ย่านบ่เจ้า
เออกะ ย้านอยู่ เอาไว้มื้อหน้าก่อนจ้ะฮู้จักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แล้วข่อยสิบ่มาเจ้าแล้วบัดนี้ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ อ่าบ่าวภามีคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยมาพบมาพ้อมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยบ่าวภามีกะพี่แหละเข้ามาหน้าสาวลำพรอีกธงหนึงพี่น้องเอ๋ยมาเกี่ยวข้าวสาวลำพรคือเก่าเนาะ หลังจากว่าเฮาเกี่ยวธงนั้นแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่าวภามีกะ อ่าสิมาเกี่ยวข้าวซอยสาวลำพรอีกธงหนึ่งเพราะว่าหน้าเพิ่นมี สามสี่บ่อนนี่แหละพี่น้องเอ๋ยแต่ว่า อ่ามื้อนี้ก็สิเข้ามาเกี่ยวซอยเพิ่นคือเก่าเนาะโดย ซอยกันพี่น้องเอ๋ยตอนนี้สาวลำพรเพิ่นยังไปเอา กุ๊บเอาหมวกอยู่บ่าวภามีก็สิถ่ายให้เบิ่ง ถือว่าหน้าเพิ่นก็กว้างในพี่น้องเนาะคนบ่หลายแต่ก็สามารถว่าเฮ็ดนาได้หลายพี่น้องเอ๋ย โดย เพิ่นก็อยากจ้างอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่มีคนมาเนาะเพราะว่า คุมื้อนี่จ้างแพงก็บ่มีคนพี่น้องก็เป็นนำบ้านเพิ่นบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าต่างคนก็ต่างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ นาเพิ่นก็สิมีต้นตาลแล้วก็ธรรมชาติงามงามพี่น้องเอ๋ย พู้นแหละเนาะตั้งแต่พู้พี่น้องเอ๋ย สุดลุ่มพู้นแหละเนาะจนฮอด อ่าเทิงพู้พี่น้องเอ๋ยก็ยังมีอีกนาเพิ่น ถือว่าเพิ่นก็เฮ็ดนาหลายอยู่พี่น้องเอ๋ยสาวลำพรเนาะโดย อ่าเดี๋ยวถ้าเพิ่นมาก่อนพี่น้องเพิ่นยังไปเอากุบเอาหมวกเนาะเดี๋ยวสิสบายดีเพิ่นแล้วก็พู้นแหละพี่น้องเอ๋ยจังสิไปลงไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ อ่าน้ำกันพี่น้องเอ๋ยก็ซอยกันคนละเล็กละน้อยเนาะ โดย ถือว่าบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวถ้าสาวลำพรมาก่อนตอนนี้ก็ทางสาวลำพรเพิ่นก็ มาเลยแหละพี่น้องเอ๋ยสบายดีสาวลำพร
สบายดีสบายดีพี่น้องเด้อ
โดยอันนี้ธงที่สามบ่นี่ฮะ
แม่นตรงที่สาม
ป้าคุณหลายบ่อนแท้อันนี้
บอนที่ว่าข้อยถ่ายเลี้ยงงัวมื้อนั่นแหละ
โดยโดย
เจ้าเคยไปแล้วบ่ฟังนะ
ยังบ่เคยยังมีอีกบ่
อ่า มันจะอยู่โซนฝั่งนั้นนำ
โอ
โดย
้
ที่เจ้ามาเกี่ยวมื้อก่อนจะอยู่โซนทางพี่
โดยโดย
โดย
จังไดข่อยใส่แบบนี้เลยบ่เอาพี่น้องไอ้บ่าวพามีสิเฮ็ดแบบนี้เลยเด้อมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ มื้อนี้บ่มีกรุ๊ปลืมกรุ๊ปอยู่เรือน
มื้อนี้ มื้อนี้อันอันนั้นพี่น้อง อ่าใส่หมวกกันน็อกลงไปเกี่ยวข้าวเนาะเพราะว่าบ่มีกุ๊บพี่น้องเอ้ย
เลย ลืมกรุ๊ปอยู่เรือน
โดยลำพร เจ้าบ่มีบ่
บ่บ่มีคือกัน
เอาบ่หมวกกันน็อกนี่ข่อยสิเสียสละให้
เอาบ่ข้อยให้เจ้า
อืมไปซะปะ
เลย
ลงไปนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าเถียงนาน้อยคอยหักเพิ่น เสียสละให้ก็ได้เด้นี่พี่น้องหมวกน็อกนี่ ถือว่าบรรยากาศดีเนาะสาวลำพรเนาะ
นี่แหละ
เอาแล้วบ่เกี่ยวฮะ
เราบ่ไปหยัง
โดย
หรือว่าของเจ้ายัง
อันใด
หรือว่าเกี่ยวเจ้ายังบ่ทันได้เอาบ่
โดยมื้อนี้บ่าวภามีก็สิมาแบบแปลกๆแหน่เด้อพี่น้องใส่หมวกกันกระทบเนาะ มาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยบางเทื่อบัด อ่าล้มเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เนาะสาวลำพร ผู้ใดมีแนวกันได้พี่น้องเอ้ย คือมื้อนี้ก็บ่มีกรุ๊ปพี่น้องบ่แม่นว่าอยาก อ่าใส่หมวกมาดอกเนาะบ่มีกรุ๊ปก็เลยนี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวลำพรเพิ่นแฮ่งบ่ได้ใส่ อ่าโธ่
เดี๋ยวหาทางเขาก่อน
โดย เข้าทางใดน้อบัดนี้
เอามาจังซี่เลยเนาะ
ป้าเข้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยถือว่าหลายแฮงเนาะ สาวลำพรนี่เก่งแล้วก็ขยันพี่น้องเอ้ย ย่องหลายจนได้เพิ่นสิเขินเนาะ <laughs> ถือว่าเก่งเลยพี่น้องครอบครัวของเพิ่น เฮ็ดนาหลายก็ได้ข้าวหลายพี่น้องเอ้ย เกี่ยวยกโป้ถือว่าเข้าได้ บรรยากาศดีแฮงธรรมชาติ ได้บ่ ฮะแตนแตนสาวลำพรระวังแตนตอดอยู่ได้ฮะ ได้หาอยู่ฮะ
อืมจะคือเห็น
ระวังเด้
ค่อยเอาลักสิเจ้า
โดย จึงได้รอดได้อยู่บ่
ได้ได้
<laughs>
เอาเจ้าเด้
โดยโดยอะ
อ่ะเจ้าสิจับให้เด้อ
ได้อยู่ดอก อ่ะบ่เกาะข่อยบ่นี่
ระวังเด้อ
อึบ อ้าโธ่ ไป อึบ โอ้อันนี้มีน้องบ่อันนี้ฮะ อ่า คักอีหลีซันนี่เนาะ มาพี่บ่สาวลำพร
เอาทางเธออีกเลยค่ะ
ไปพี่น้องเอ้ย เสียงรถปั่นเขากระทึกอยู่พี่น้อง อันนี้น้องเจ้าบ่
แม่น
เออคือสิมีปลาเนาะ
น้อง อ่าปล่อยปลาสองถุง
โดย ปลาสองทงเพิ่นว่า
เลย
อันนี้เขาแบบยังบ่ล่มเนาะ คือสิคักอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นแต่ว่าใกล้สิล่มแล้วแหละ
อ่า
เลย
โดยปะลงมือเลยพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวมันบ่ทัน
ก้อยเลยเนาะเริ่มก้อยเลยพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ยเนาะลงไปลุยนำกัน เปียกบ่สาวลำพร
เปียกน้อยนึง
อ่า เข่าอยู่บ่เกี่ยวนำเจ้า
บ่เข้าปานใด
อืม น้ำข่อยเข่าอยู่
ของเจ้าเป็นหยกโป้
โดย
อืม เฮ็ดแบบจึกๆโลด
มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ เกี่ยวข้าวใส่หมวกกันน็อกได้รุ่นนี้
โอ้
เข้าเนาะ
บ่อยากเข้าปานใดของข้อย ดึงแฮงๆเอาบ่เป็นหยัง
โดย
เฮาสิบ่ได้เกี่ยวข้าวกองก้นให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่มีมือกล้องเนาะ
ยอมรับเด้สาวลำพรว่าซุมเจ้าเก่ง
ฮะ
สามารถเฮ็ดงานได้หลายบ่อนพี่น้อง
โดยก็เคยเฮ็ดแล้วเด้
โดย
มันเป็นอาชีพหลักของเราแล้วหั้นนะ
อื ม คือแบบตั้งแต่ใดแต่ใดแล้วบ่นี่นะ
แม่นแม่นเกิดมาก็พ้อโลดคือเพิ่นว่านะ
โดย อันนี้ยังอีบ่อนหนึ่งแม่นบ่ เฉพาะแต่เข้าเนี่ย
อ่าเบิดแล้วยังบ่อนเดียวนี่
เฉพาะแต่เข้างานได้นี่เนาะ
อันนี้เป็นข้าวกลาง
อ่าเข้าดอเข้ากลาง ยัง
ข้าวงานก็ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว
โอ้ แบบพร้อมๆกันเลยนะเขาว่านี่นะ
แม่นแหละพร้อมกันเลย
โดย
ตอนนี้ก็
อันนี้
สุกเหลืองเต็มอยู่
อันนี้นะบ่ตากก็ได้ อันนี้นะเนาะ
แม่นแหละ
มัดเลย
อันนี้หางคือหยงแล้ว
โดย ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
คนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา
โดยบ่ข้ามโฆษณา คอมเมนต์โลดพี่น้องเอ้ยอย่าคอมเมนต์แบบใดกะ <laughs> ขอบใจ <laughs> ขอบใจทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาเนาะ
โดยแม่น
เดี๋ยวสินำตอบ
เฮาก็ตอบทุกคอมเมนต์
เอฟซี โดยเลยก็บอกในเด้อพี่น้องว่า เอฟ ซี อยู่ทางใดแน่เนาะ
แม่นแม่นคือเฮาก็อยากรู้คือกัน
แม่น อยากรู้ว่า เอฟ ซี อยู่จังหวัดหยังหั้นนะ ถือว่างามเนาะพี่น้องเขาเพิ่น
อันนี้คือมันสิก้อยแล้วเพราะว่าเฮาเกี่ยวนำบ่ทัน
อา โดย
ก้อยแล้วแหละบ่แม่นสิเนาะก้อยแล้วแหละ
<laughs> โดย
เกี่ยวนำบ่ทันพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้สิไปเอาทางใดหั้นนะครัวพุ่นครัวพี่อยู่
แม่น
ญาติเวลาไปเฮ็ดตัวนั้นไปเฮ็ดตัวนี้
คันได้คนมาอยู่นำอีกคนหนึ่งนี่สิสิเพิ่มเฮ็ดนาขึ้นอีกบ่หรือว่าจั่งใด
<laughs> บ่มีนาเฮ็ดแล้วเบิดเท่านี้แล้ว
อา เพิ่นว่าสิเพิ่มขึ้นอีกเนาะพี่น้อง
ข้อยย้านว่า <laughs> เพิ่นมาเห็นส่ำนี้เพิ่นยังสิปบแหละ <laughs> หลายกว่านี้แฮ่งบ่มีผู้มาใกล้เลย
โดยแต่สำหรับบ่าวพามีก็โอเคอยู่เดะพี่น้อง เฮ็ดนาหลายก็ได้ข้าวหลายเนาะ ถามว่าเมื่อยบ่ก็พอเฮ็ดเนาะสาวลำพร
โดยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นนะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้มันคืออาชีพของเรา
โดย อย่าเบื่อกันเด้อ พี่น้อง <laughs> เห็นว่าพามีกับสาวลำพรนี่เฮ็ดแต่เกี่ยวข้าวเพิ่นว่าอ้าวจั่งใดก็เบิ่งให้กำลังใจแน่เนาะคันบ่ได้มาก็อย่าว่ากันพี่น้องเอ้ย
ช่วงฤดูเก็บเกี่ยว คันว่าบ่ไปเกี่ยวข้าวแล้วก็
โดย
บ่ได้ไปเวียกทางอื่นก็คือสิบ่ได้มีคลิปแนวอื่นลงหั้นนะ
แม่นแม่นสาวลำพรสมมุติว่ามีคนมากั้งจ้องให้ตอนเกี่ยวข้าวนี่สิมักอยู่บ่
หึ
บ่มักบ่มักบ่
บ่มัก โดยข้อยมักคนที่มาเกี่ยวข้าวช่วยหลายกว่า
อา บ่ได้กั้งจ้องให้เจ้าใด
บ่แหล้วกั้งจ้องเนาะ อยากได้คนมาเกี่ยวข้าวช่วยพู้นแหล้ว
เกี่ยวข้าวซอย ไผ
บ่เอานะกั้งจ้องนี่บ่กั้งให้ข้อยก็ได้
บ่แล้วบ่แล้วง่ายติ
แม่นมันบ่แล้วง่าย
ต้องหาคนมา
กั้งจ้องให้ข้อยผัดข้อยเกี่ยวผู้เดียวเนาะ คันมาเกี่ยวข้าวช่วยไคแหน่
<laughs>
มาเกี่ยวข้าวช่วยให้มาทุกมื้อเลย
<laughs> เอฟ ซี เพิ่นแฮ่งคอมเมนต์ว่าอย่าเกี่ยวใกล้กันนะได้เพิ่นว่า ระวังเกี่ยวบาดมือเด้อว่าสิเจ้าหวานกันโพดว่ะ อ้าวเนาะมันก็เป็นคาแรกเตอร์
แม่นบ่
เนาะเอื้อย
โดย คันเกี่ยวคนละส่วนจักสิเว้ากันแนวใดหั้นนะ
แม่น เงียบเหงาเลยเนาะคือเจ้าเกี่ยวผู้เดียวกะ
แม่น เจ้าแฮ่งบ่มีหมวกซ้ำนี่เนาะ
แม่น
โอ้ยอดทนเอาเด้อ
สีทนได้พี่น้อง คันเป็นสีนี่เพิ่นว่าสีหยัง
สีหยังเกาะ
สีที่ว่าบ่ตายสีอะนะ
สีทนได้ฮะ
สีทนได้
มีแต่สีดำแหล้วเขาว่า <laughs> ทุกมื้อนี้ก็ดำอยู่นี่ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
เป็นคนผิวดำพี่น้องบ่าวพามีน่ะ
หน้าแหล่หน้ากำเนาะ
ผิวดำ เอฟ ซี ก็ถามมาอยู่บ่าวพามีกับสาวลำพรนี่ สูงกว่ากันบ่เอื้อย
ฮะ
เฮาสูงกว่าเจ้าหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นแม่นสูงกว่า สูงกว่าหลายเติบเดะ
สูงกว่าแล้วก็ สูงกว่าหลายเติบ
แม่นแม่นหลายเติบ
แล้วก็ผิวดำเนาะ
เข้มกว่า
เข้ม ผิวเข้มบ่
โดย เข้มกว่า
อืม
บางเทื่อเบิ่งในรูปนี่คือเจ้าตัวน้อยกว่าเอื้อยเดะ
บ่
แม่น แต่อันที่จริงเพิ่นก็สูงกว่าโตใหญ่กว่าเดะพี่น้องเอ้ย แบบเบิ่งผู้ชายคือว่าโตน้อยเนาะ
แม่น
มาเบิ่งตัวจริงเลยแบบสูงกว่าโตใหญ่กว่า ฮะเอื้อยก็มาเลยสบายดีเอื้อย
สบายดีกล้องหน่อยเด้อ <laughs> กระบาบกระเบาะเพิ่นพี่น้องเอ้ยแม่ม่าน
<laughs> โดย
จังใด
เอื้อยก็มาเราก็เห็นอะไรอยากมาซอย
สิออกแล้วบ่เพิ่นน่ะ
แปดเดือนเลย
โอ้
เดือนคลองเลยได้เอื้อยก็ได้อีต้นเราอยู่
โดย
เห็นอะไรเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าเอาพี่น้องมาเกี่ยวซวย <laughs> ให้พี่น้องมาตากแดดนำกัน
ตากนำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิดมื้อ
อย่าเฝ้าหนีป้ากันเด้
แม่นแม่น
อ
ไว้เนาะเจ้าเกี่ยวข้าวเนาะ
อันใจฮ้อนเด้
เจ้านะ
ข่อยนะแม่น แบบข่อยเฮ็ดเวียกแบบข่อยใจฮ้อนนะนะ
เข้ากันได้ซะ เนาะ
อยากให้มันแล้วไวๆประมาณนี้นะ
โดย
แบบเฮาอาศัยแบบยามว่างเล็กน้อยมาเฮ็ดเนาะ
โดย คือว่าข้าวนี่ตึบนาอีหลีเนาะ เป็นน้ำดินงามได้นี่ฮะ
<laughs>
<laughs>
อันนี้เจ้าว่าเขาหยังเขาหวานหรือเขาดำ
อันนี้บ่
แม่น
ข้าวหวาน
แม่นอันนี้จะเป็นเขาหวาน
งามเนาะมันก็พอดีเลยเด้
ฮะ
มันก็พอดีว่ะ
พอดีบ่
แม่น เจ้าบ่หวานนี่ค่ะ
โดย อันอันนี้ให้อ้ายเพิ่นหวาน
โอ
กับแม่
้
อ้ายขาดไผนะแม่เป็นคนหวาน
โดยโดย งามงามพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าข่อยหวานอยู่พุ่นอยู่ลุ่มพุ่น
ที่เฮาไปเกี่ยวบ่
แม่น
ของเจ้าหางามหลายจนล่มของเจ้านะ
<laughs>
<laughs> เลือเป็นอันคนละพันข้าวบ่
แม่นเป็นแนวพันธุ์ข้าว
เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์อยู่เพิ่นว่าอันปีหน้าอย่าใส่เด้อเพิ่นว่าข้าวสูงเพิ่นว่า
โอ้ยโดยแม่นแม่นแม่นความเพิ่นหาก็เอาปีแรก
<laughs> โดย
ก็บ่ฮู้ว่ามันสิสูงขนาดนี้หั้นนะ
โดย
เอาแนวพันธุ์มานำแม่เสี่ยว
โดย
ข่อยก็ไปเอานำแม่เสี่ยวมาให้แม่เพิ่นหนึ่งกระสอบแล้วก็หว่านนำกันกับเพิ่นนะ หว่านก็กลับไปกลับมาเด้เนาะสองคนหว่านเด้
เออแม่นแหละ
บัดนี้รถ กลายเป็นว่าถี่โพดบัดนี้
<laughs>
ถี่โพดแล้วก็สูงบัดนี้สูงแฮง ปีหน้าก็คือสิบ่เอาแล้วแหละ
แม่นต้องหาพันธุ์
ว่าสิซื้อข้าวโลข้าวปองกินเอาว่ะคันเป็นข้าวเจ้าก็ได้
<laughs>
<laughs> สิบ่ได้ใส่ข้าวเจ้าแล้วนะ
โดย เว้าแล้วก็เพลินเนาะสาวลำพร
แม่นมาพี่น้องถอดหมวกแล้วได้บัดนี้
อ่าจะถอดหมวกใส่คือข่อยเลยบ่
แม่นท้าทายแดดขนาดเลย
แดดท้าทายเฮาบ่คักเด้พี่น้อง
แม่น
เฮาท้าทายแดดอีก
ปิ่นหน้าส่องใส่แดดอีกส่องใส่ตะเวนอีกบ้าคักแฮงมื้อนี้
เอาโลดนะ พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำอยู่ดอก
โดย
ย้านแต่บ้งบ่ได้ย้านหยังเอาออกให้แหน่เด้อ
ก็มันจับฮะ
โดย
<laughs>
ข้อยเป็นคนขี้ย้านบ้งเดะ
แม่นบ่
ย้านบ่เจ้า
เออกะย้านอยู่เอาไว้มื้อหน้าก่อนจ้ะฮู้จักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อื้อเอาแล้วข้อยสิบ่มานำเจ้าแล้วบัดนี้
<laughs>
เป็นคนขี้ย้านบ้ง
เอาไว้มื้อหน้าก่อนเนาะสิลอยจับอันโตบ่งไปใส่ถุงเสื้อบ่าวพามีก่อน <laughs>
อันนี้ร่มแบบนี้คืออยู่เป็นลาวแบบนี้เนาะร่มแบบทางเดียวเนาะสาวลำพร
แม่นลมไปทางเดียว ยังไคอยู่อันนี้ฮะบ่ซ้ำหน้าตรงนั้น
โดย เอฟ ซี มาอ่าเกี่ยวซอยสาวลำพรนี่เด้อพี่น้อง มาลิ่นน้ำแน่เนาะจักสองสามมื้อ
แม่นแม่นมาเกี่ยวข้าวช่วยแหน่เด้
เดี๋ยวสิไปหับอยู่ด่านเด้อพี่น้องเด้อ
อ ว่ามาเกี่ยวข้าวช่วยเพิ่นสิมาอยู่บ่แหละข้อยย้านเพิ่นบ่มาเด้อข้อยว่า
มา มาลิ่นน้ำอยู่หน้าสาวลำพรพี่แหละ
คันว่าเกี่ยวข้าวแล้วแหละเด้อจักว่าเพิ่นสิมาอยู่บ่จัก
โดย
มาเกี่ยวข้าวช่วยแหน่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวตากแดด
มาฮอดด่านเดี๋ยวสิไปหับพี่น้องกับสาวลำพร
ยินดีต้อนรับเบิดเนาะบ่ว่าสิเป็น
แม่น
เอฟ ซี ฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทย
โดย
โดยให้ไปรับอยู่ไสก็ได้
อยู่กรุงเทพได้ได้บ่
อยู่กรุงเทพบ่แม่นไปรับแล้วเด้อนะ <laughs> มีแต่เพิ่นน่ะสิมารับเราเนาะ
ว้าสามสี่กกนี่เต็มกำพี่น้อง
หนักอยู่บ่
นักนักงามอีหลีพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเสียทีแต่อันเฮาเกี่ยวนำบ่ทันก็เลยก่อย
โดย แต่ตอนเพิ่นยังอันนั้นคือสิงามเนาะยังตั้งอะนะ
แม่นแม่น
ที่ว่ายังบ่ได้ก้อยบ้านเฮาสิบ่ได้ซ่อมเด้อพี่น้องเวลาเกี่ยวข้าวเนาะเอื้อย
โดยแม่นแหละเพราะว่าคือมื้อก่อนหั้นต้องได้ซ่อมเด้
โดย
ซ่อมฟอยออก
เพราะ เพราะว่าเฮาอันฟาดเอาเนาะ
เพราะว่าเราตีเอา แม่นพาดเอาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ใช้อ่าเครื่องปั่น
ที่ว่าเพิ่นบ่ได้ซ่อมคือแบบใช้เครื่องปั่นพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
คันเฮาซ่อมนี่ก็ช้าอยู่เดะข้อยว่าเนาะ
แม่นแม่น
ปีนี้บ่ได้เห็นบ่พะมีดำนากับสาวลำพรพี่น้อง
หือ
แต่ว่าเห็นเกี่ยวข้าวเนาะเพราะว่าช่วงดำนานะฮะก็รู้จักกันเนาะสาวลำพรเนาะ
<chuckles> แม่นแม่น
รู้จักกันนี่ได้จักเดือนแล้วก็ซุมเฮานะ
อ่าสี่เดือน
สี่เดือนพี่น้อง
โดย
เพื่อนน้องแดงมีตำนานได้พี่น้องเฮ็ดให้บ่าวพามีและสาวลำพรรู้จักกันเนาะ
คือข่อยไปเฮือนน้องแดงวันแรกนี่เจ้าเห็นข่อยอยู่บ่
เห็นอยู่
เห็นข่อยไปกับอ่าข่อยสิไปกับสาวบุญ
แม่นสาวบุญแล้วก็สาวอิหยังก็สาวเดือน
อ่า บ่าวศรีแล้วก็น้องเดือน
แม่ โดยแล้วก็บ่าวสี
แม่นแหละ
ไปกับสาวบุญบ้านเฮาเนาะสาวลำพร
แม่นแม่น
แล้วก็บ่าวสีพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแล้วก็น้องเดือน
แม่นก็เอ้าว่าเพิ่นเฮ็ด YouTube บ่หรือว่าจั่งใดก็คิดหั้นนะก็เว้ากับอาจารย์ละ
กะ กะถามถึงอยู่บ่
อาจารย์ลาวก็ถามอยู่พี่น้อง
โดย
ก็ทักทายอยู่หั้นนะแต่ก็พอต่อมาก็สนิทกันเนาะ
จักจักไปสนิทกันตอนใดเนาะ
แม่น
งงแฮงบ่เข้าใจ <chuckles>
สนิทกันมาฮอดมื้อนี้เลยบัดนี้
ต่างคนต่างบ่เคยรู้จักกันมาก่อน
ก็รู้จักกันเนาะ
ก็บ่ได้รู้เด้พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิมาเกี่ยวข้าวซอยแบบนี้ <chuckles>
โดย
เอ้ยเนาะ
แต่กี้อันเจ้าก็เบิ่งอันข้อยใน YouTube บ่หรือว่าจั่งใด
เบิ่งเบิ่งข้อยเบิ่งผ่านช่องทางแบบอ่าช่องของคนอื่นหั้นนะ
โดย
โดยที่ว่าเพิ่นไปสัมภาษณ์
เพราะว่าแต่กี้ก็สาวลำพรว่าสิเฮ็ดแบบเฮ็ดลิ้นๆบ่ทีแรกอะ YouTube หรือว่าจั่งใด
อ่าเริ่มต้นเฮ็ด YouTube น่ะบ่
โดย ว่าอยากไปสามมื้อบ่
คือแบบอันต้องก็อ่าก็ต้องเข้าใจว่าอยู่บ้านหามันจะเป็นกระแสเนาะ
โดย
กระแสการเฮ็ด YouTube เนาะ
โดย โดย
แล้วบัดนี้คือพรเองก็เฮ็ดอันอยู่บ้านหั้นนะก็โดนอยู่หลายเดือนอยู่ก็หลายเดือนอยู่หั้นนะแต่ว่าเฮ็ดแบบอ่าวิถีชีวิต
โดย โดย
โดยก็มื้อนั้นที่ว่าตัดสินใจไปหั้นนะ
โดย
ก็ญ้อนว่าสาวบุญเลาชวน แต่ว่ามื้อนี้สิเดินทางไกล
โอ้
ไปนำกันบ่ล่ะวะก็เลยว่าอยากไปเบิ่งซื่อๆอยากไปเบิ่งแบบบ้านเรือนแบบ
<chuckles> โดย
คือเฮาคล้ายๆคือว่าเฮาเป็น เอฟ ซี เขาเจ้าอะนะ
โดย
เอฟ ซี ผู้ที่เฮาไปสัมภาษณ์อะนะเออแล้วบัดนี้ก็อยากไปเบิ่งเนาะ
โดย
อยากไปเห็นแบบตัวจริงประมาณนี้นะอ่าทำอิฐหาไปบ้านน้องต๋อง
โดย
โดยอยากไปเห็นน้องต๋องแล้วก็ไปบ้านน้องต๋องกับสาวบุญสาวบุญอ่าบ้านเฮา
โดย
โดยก็ไปกับเพิ่นแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ได้ โอ้ได้ลมกับเขาเจ้าเนาะมันก็เกิดความรู้สึกแบบว่า อยากแบบอยากช่วยเหลืออิหยังประมาณนี้นะ
โดย
แบบเห็นความลำบากของเขาเจ้าหั้นนะโอ้ก็เลยว่า เออที่หมู่มานี่เป็นแบบนี้อ่าได้มาพ้อเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนั้นก็ตั้งซ่องได้หกมื้อเนาะ
โดย โดย
ก็มาพ้อทางอ่าน้องพามีเนาะแล้วบัดนี้ก็อ่ามื้อหนึ่งบ่สองมื้อก็เฮารู้จักกันตอนน่ะมื้อที่สองบ่ประมาณนี้เนาะมื้อที่สองเพิ่นก็ชวนไปตลาด
แม่นแม่นมื้อที่สอง โดย
โดยเพิ่นก็ชวนไปตลาดก็เลยว่า ไปซื้อตู้ให้
น้องแดง
อ่าน้องแดง
โดย
โดยหลังจากนั้นมาก็ทางน้องชายเพิ่นก็ช่วยแชร์อิหยังให้เนาะ
โดย
แล้วก็ช่วยบอกวิธีการแบบเฮ็ดคลิปเออตัดคลิปแบบนั้นแบบนี้หั้นนะแล้วก็ทางสาวลำพรเองก็อ่ามีเวียกงานอิหยังก็พากันไปหั้นนะ
แม่นแม่น
โดย
สนิทกันมาเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ
แม่นก็เลยว่าสนิทกันมาเลย
อ่าเว้าแล้วก็เพลินเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้อ่ะมาพี่สาวลำพรเนาะมื้อนี้ก็มาซอยสาวลำพรคือเก่าเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่าสิได้ขอเอายับมาพี่ติ
<laughs> โดย เอ้า
<laughs> เลยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพอกันคลิปคลิปหน้าเนาะจึงได้เบิ่งเกี่ยวข้าวทุกมื้อก็อย่าพาเบื่อกันเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็คอมเมนต์แน่พี่น้องอยากคอมเมนต์แบบใดก็คอมเมนต์โลดพี่น้องขอแต่คอมเมนต์แบบดีๆเนาะพี่น้องเนาะโดยจึงได้คลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกล่าวคำว่าสบายด
โดยแม่น โดย โดยสีบายดี